เจริญสุขสวัสดีญาติธรรมทุกๆท่านที่ ได้รับชม ตอนนี้พระอาจารย์อยู่ในกรุงหงสาวดี ของ ราชามหากษัตริย์บุเรนองที่ยกทัพไปตีกรุงศรีอยุธยา นะครับ นี่อันนี้เป็นวิถีชีวิตชุมชนในเขต ใจกลางเมือง หลังจากที่ได้ ไปกราบไหว้เจดีย์มหาเจดีย์ ตอนนี้ก็เดินทางกลับยังสถานที่พักวัด ครับอันนี้ได้ถ่ายดูบรรยากาศใน แดดร่มลมตกในตอนเย็นๆนะรถก็จะเริ่มเยอะขึ้นผู้คนก็จะสัญจรเลิกงาน ก็กลับบ้านนะครับจะมีทั้งรถสินค้ารถโดยสาร รถประจำทางรถส่วนตัว จักรยานมอเตอร์ไซค์ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันบน ถนนที่ ใช้สัญจรทุกๆวัน ด้านข้างของ ถนนก็จะมีการขายของเหมือนบ้านเรายังไงอย่างนั้นญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ความเจริญรุ่งเรืองกำลังย่าง ก้าวเข้ามายังอยู่สถานที่ กรุงหงสาวดีเย็นนี้ อาตมาภาพก็ได้ไปกราบสวดมนต์สวดธรรมจักรถวายเป็นพุทธบูชาอยู่ที่มหาเจดีย์ อันยิ่งใหญ่ ยังกรุงหงสาวดี วันนี้เรามาเป็น ธุดงค์ธรรมจาริกใน ภาคเย็นได้ เก็บบรรยากาศบ้านเมืองพี่เมืองน้องแม้ว่าเราจะเคย สู้ศึกสงครามกันมานะครับแต่ยุคนี้ไม่ใช่นะครับยุคนี้ไม่ใช่เราจะเห็นวิถีชีวิต รถมอเตอร์ไซค์พ่วงขึ้นได้เป็น10ญาติโยมที่นี่กฎจราจรขอให้รักษากฎจราจรนะครับเขาจะไม่มีการยังไม่เห็นตั้งด่าน ไม่ตั้งด่านตรวจใบนู่นใบนี่เหมือนบ้านเรานะครับผู้คนก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะครับ แม้จะมีไฟแดงบ้าง ก็หรือจะมีวงเวียนบ้างเพื่อให้รถได้ สัญจรได้สะดวกอันนี้ก็จะเป็นรถ ตอนเย็นก็จะพลุกพล่านไปด้วย รถด้วยคน เลิกการเลิกงานเลิกเรียน นี่ก็ เป็นถนนที่ น่าประทับใจมากๆในการ ธุดงค์ธรรมจาริกยังแสวงบุญในประเทศเพื่อนบ้านของเราแม้ว่าเราจะเคยสู้รบตบมือกันมาในครั้งอดีตแต่ทุกวันนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ เราเชิดชูพุทธศาสนาด้วยกัน อยู่ที่ความยิ่งใหญ่อยู่ที่บารมีองค์ที่สร้างว่าใครจะ สามารถทำเชิดชูบูชาพุทธคุณ หรือว่าเชิดชูบูชาคุณพระรัตนตรัยได้มากน้อยกว่ากัน วันนี้เรามาเห็นมหาเจดีย์ที่สร้างอย่างกรุงสาวดีครับ วันนี้คลิปนี้ก็ขอจะจบยุติลงการบรรยายสดเอาไว้เพียงแค่นี้ เดี๋ยวจะโพสต์ลงอีกไม่กี่นาทีในวันข้างหน้า วันนี้ตรงกับวันที่ 25 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 ประมาณ 6 โมงเย็นโดยประมาณ ก็ขออนุโมทนาสาธุชนที่ได้เข้ามารับชมรับฟังธุดงค์ธรรมจาริกในการแสวงบุญอย่างต่างถิ่นต่างแดนต่างที่ แต่ก็เป็นบ้านพี่บ้านน้อง ศาสนิกชนของลูกศิษย์ของตถาคตด้วยกันทุกท่านทุกคน ก็ขอจบลงไว้แค่นี้ก่อน